โยโยโย สิบเอ็ดโมงเช้าเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ครับ ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับมาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับ ก็บิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาสี่ทุ่มครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มอันดับสิบลิเวอร์พูลสามสิบห้าแต้มจากการชนะสิบเอ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดในลีกบุกเสมอนิวคาสเซิลมาสามต่อสามนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์ก็ยังบุกไปชนะจิโรนา หนึ่งศูนย์ ชนะรวดใน ยู ซี แอล นะครับอาร์เนอร์สล็อตยังหมดสิทธิ์ใช้งานอลิซิสแม็กอลิสเตอร์ที่ติดโทษแบนนะครับตัวเจ็บก็โกนาเต้แบรดลีย์ซีมิการ์ดิโอโกโชต้าเหมือนเดิมทีนี้สิบเอ็ดคนแรกนะครับประตูอลิซงนี่แม่กลับมาเล่นตั้งแต่แชมเปี้ยนลีกและเล่นดีด้วยนะครับแบ็คขวาเทรนต์ทางซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันคู่เซนเตอร์น่าจะยังเป็นโกเมสกับฟานไดตรงกลางกาเวนแบกโซบอสไลเคอร์ติสโจนโดยมีทั้งเอนโดแล้วก็ฮาวิเอเลียตเป็นตัวสอดแทรกในแง่ของการ rotation นะครับแนวรุกเนี่ยซาร่าลุยดิอาสดาวินนูนเยสหรือไม่ก็โคดี้กักโปนะครับในขณะที่ฟูแล่มครับก็มีอยู่ยี่สิบสามแต้มจากการชนะหกเสมอห้าแพ้สี่เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออาร์เซนอลมา หนึ่งหนึ่ง มาโกซินวาจะมีตัวติดโทษแบนเป็นทอมไคนี่กับคาวินบาซี่เซนเตอร์แบ็กนะครับโจคิมแอนเดอร์เซนก็ยังเจ็บคือวันนี้ประตูเป็นแบนเลโน่นะครับเกมรับนี่ยียอฟลงแน่ๆตรงกลางซาซาลูคิดกับซานเดอร์เบอร์เก้นะครับแนวรุกก็อเล็กซ์อีโวบี้เอมิลสมิธโรอาดามาตาโอเร่กองหน้าราอูคิมิเนสเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจริงๆสี่นัดเลยนะครับเอาในลีกเนี่ยลิเวอร์พูลชนะไปกลับในบ้าน สองหนึ่ง เกมเยือน สามหนึ่ง แล้วก็ในคาราบาวครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง บ้านฟูลแลมจบ หนึ่งหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองลิเวอร์พูลเป็นต่อพอสมควรนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะพักน้อยกว่าแต่ว่ารูปแบบวิธีการเล่นเนี่ยแม่ต้องบอกว่าสุดๆจริงๆในชั่วโมงนี้นะครับฟูลแลมก็เป็นทีมที่ไม่ถึงกับตั้งรับมากดังนั้นเนี่ยพอมาวัดกันทีต่อทีเนี่ยมันมีโอกาสที่ถ้าลิเวอร์พูลนำไวมันมีโอกาสมีประตูที่สองนะครับแม้ว่าจะพักน้อยกว่าแต่ยังชอบไปที่ลิเวอร์พูลครับพี่เจตมองว่าฟูลแลมเป็นทีมที่เปิดหน้าแรกครับมีโอกาสโดนลิเวอร์พูลถึงสองประตูครับให้เชียร์ลิเวอร์พูลเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย